ในสมัยครั้งพุทธกาลพุทธเจ้าแต่ว่าที่มีฝนตกบ่
มีคือกันล่ะครับ
อ่าฝนตกฝนตก ส่วนใหญ่ฝนตกสิสีหยังลูก
สีขาวครับ
สีขาวและสีใส เคยเห็นฝนสีแดงบ่
บ่เคยครับผม
อ้าวซุมื้อนี้ คือสิบ่มีแล้วเนาะข้าวเนาะ
ครับผม
อยากรู้ว่าฝนตกสีแดงตกอยู่ บ้านใด เมืองใด รู้บ่ลูก
บ่ทราบครับ
อยากรู้บ่ล่ะ
อยากรู้ครับ
เออฝนตกสีแดง
ฝนตกสีแดง
เหตุการณ์นี้
เหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นสมัย
เกิดขึ้นสมัย
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
เสด็จกลับสู่มาตุภูมิ
เสด็จกลับสู่มาตุภูมิ
บ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเกิดเมืองนอน
เมืองกบิลพัส
เมืองกบิลพัส
ณวัด
ณวัด
นิโคธาราม
นิโคธาราม
สร้างถวายโดย
สร้างถวายโดย
พระ พระเจ้าสุโธทนะ
พระเจ้าสุโธทนะ
ผู้เป็นสมเด็จพ่อ
ผู้เป็นสมเด็จพ่อ
สร้างที่ประทับสร้างถวายฝนสีแดงมาแต่แสนละบัดนี้ได้บ่ตามจังดาว บ่ได้เห็นบ่ เอาว่าตามสาเหตุ
สาเหตุ
ที่พระศาสดา
ที่พระศาสดา
ใช้ฤทธานุภาพ
ใช้ฤทธานุภาพ
ให้มีฝนสีแดง
ให้มีฝนสีแดง
เนื่องจาก
เนื่องจาก
พระญาติทั้งหลาย
พระญาติทั้งหลาย
รวมทั้งสมเด็จพ่อ
รวมทั้งสมเด็จพ่อ
พระเจ้าสุโธทนะ
พระเจ้าสุโธทนะ
มีทิฏฐิมานะ
มีทิฏฐิมานะ
ไม่ยอม
ไม่ยอม
กราบนมัสการ
กราบนมัสการ
พระศาสดา
พระศาสดา
และคณะสงฆ์
และคณะสงฆ์
ให้แต่
ให้แต่
คนอายุน้อย
คนอายุน้อย
อยู่แถวหน้า
อยู่แถวหน้า
ให้เขากราบแทน
ให้เขากราบแทน
ส่วนตนเอง
ส่วนตนเอง
เกิดมากแล้ว
เกิดมากแล้ว
ผมหงอกแล้ว
ผมหงอกแล้ว
อายุมากแล้ว
อายุมากแล้ว
ไม่กราบเด็ก
ไม่กราบเด็ก
ๆที่อายุน้อยกว่า
ๆที่อายุน้อยกว่า
เออเบิดเทเลอร์ทั้งฟ้าเลยหันทั้งฟ้าเลย ฟางได้แต่เป็นพระทั่วไปเลยสิแก้ได้บ่งานในสักดา ไปเป็นบ่งานเนี่ย
ไปบ่เป็น
เขาบ่ ยอมรับ แม่นบ่อ่านตัวแก้ได้บ่เฮ็ดจังได เบิดเทเลอร์ทั้งฟ้าหันซ้ายหันขวาทำท่าบ่ฮู้อิโนอิเน่เลย ฮะแก้บ่ได้แล้วลุงเนาะ
ครับ
แต่ว่าถ้าพระศาสดาสิแก้ได้บ่
แก้ได้
คาดแต่เบิดทะเลอทั้งฟ้าเพิ่นบันดาลให้ฝนตกเลย ตกลงมาเบิดทะเลอทั้งฟ้าเลยฝนสิใส่ ใส่บ่งานเนี่ย
ฝนใส่
งานไหนอ้าปากสะวอสะแวได้ถือบ่งานบ่เนี่ย
ถือ
โทษฐานหยัง อ่านหยังลูกโทษฐาน
โทษฐาน
เบิดทะเลอทั้งฟ้า
เบิดทะเลอทั้งฟ้า
อ่าถือฝนสีแดงตกใจบ่อย่างนั้นหรอก
ตกใจนะคะ
ยังใครตกใจ
เพราะว่าฝนมันเป็นสีแดง
ย่านบ่นะ
ย่าน
ย่านแล้วทางดา คนบ่เคยถือฝนสีแดง เจอในที่ย่านบ่ตัว
ย่าน
ตกใจเลยบ่เคารพพระศาสดาเด้พากันถือทิฏฐิมานะ หาว่าเจ้าของอายุหลายกว่า เจอแบบนี้ซะบ้างจะพากัน ขนลุกขนพองสยองขนบ่งานเนี่ย
สยอง
เฮ้อเฮ้อเฮ้อเป็นหยังคือเป็นจังเซเกิดเพศภัยเกิดเพศภัยแล้วพากัน ย่านบางรายถึงกับสั่นเท่านั้นแล้ว พระเจ้าสุโธทนะผู้เป็นสมเด็จพ่อ สิหวนระลึกถึงหลายอย่างว่า พระศาสดาเพิ่นบวช เป็นถึงบรมครูเอกของโลกสมัยเป็นมนุษย์เฮาก็เคยกราบ ลูกเพิ่นมาแล้วกราบลูกของเฮามาแล้วต้องสองครั้งสองคราวเอาว่าตามกราบครั้งที่หนึ่ง
กราบครั้งที่หนึ่ง
กราบพร้อม
กราบพร้อม
กับอาจารย์
กับอาจารย์
ฤาษี
ฤาษี
นามว่า
นามว่า
อสิตดาบส
อสิตดาบส
พอท่านเห็น
พอท่านเห็น
พระมหาบุรุษ
พระมหาบุรุษ
ผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่
ผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่
ถึงกับ
ถึงกับ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ยิ้มแย้มแจ่มใส
เฮ้เฮ้ย หัว ยิ้ม เมื่ออาจารย์เจ้าของกราบลูกศิษย์พระเจ้าสุโธทนะพระนั่ง แม่สิริมหามายากกราบลูกชายนำเอากราบครั้งที่สองอยู่ไสล่ะ ป้ามอยู่ไสละสักดา อยู่ต้นไม้ใดเอาต้นไม้ใดพระมหาบุรุษนั่งเขาช่าง อายุเจ็ดขวบแปดขวบจุดต้นไม้ใด ในช่วงที่พระเจ้าสุโธทนะกำลังไปดำหน้าไถหน้าอยู่ชีวิตของชาวนา อาว่าตามหนึ่งต้นโพ
หนึ่งต้นโพ
สอง ต้นว่า
สองต้นว่า
สามต้นสาระ
สามต้นสาระ
เอ่อต้นใด
ต้นว่า
ต้นว่ามันจะจักเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบคือกันเอาว่าตามพระศาสดา
พระศาสดา
เมื่อครั้งเป็นกุมารน้อย
เมื่อครั้งเป็นกุมารน้อย
สมเด็จพ่อ
สมเด็จพ่อ
เห็นเป็นอัศจรรย์
เห็นเป็นอัศจรรย์
จึงพาบริวารกราบ
จึงพาบริวารกราบ
เป็นครั้งที่สอง
เป็นครั้งที่สอง
จึงระลึกได้ว่า
จึงระลึกได้ว่า
บัดนี้
บัดนี้
ลูกชายของเรา
ลูกชายของเรา
บรรลุธรรมแล้ว
บรรลุธรรมแล้ว
เป็นถึงอาจารย์ใหญ่
เป็นถึง
อาจารย์ใหญ่
บรมครูเอกของโลก
บรมครูเอกของโลก
แล้วเราทำไม
แล้วเราทำไม
จึงจะกราบไม่ได้
จึงจะกราบไม่ได้
เออหัวหน้าสำคัญบ่
สำคัญ
หัวหน้าสำคัญแล้วพาลูกน้องบริวาร อันอ้าปากสวอสแวเบิดทะเลทั้งฝ่าคาตาอ้าปากไหลถือฝนสีแดงเลยได้เรื่องบ่งานเนี่ย
ได้เรื่อง
แซ่บบ่ฝนสีแดง
บ่แซ่บ
บ่แซ่บจังไดรสได้จังไดบ่แซ่บหรอกรสได้จังไดเคยซิมแล้วบ่
บ่ค่ะ
บ่ เออคักบ่บัดนี้
คัก
พากันย่านแล้วลุงเนาะ
ครับผม
โฮโฮโฮลูกชายเฮาเนี่ยคือฤทธานุภาพ หลายกว่าทุกครั้งบ่เนี่ยหลายกว่าทุกครั้งบ่สักดาปราบ
หลายกว่าทุกครั้ง
เอ่อฤทธิ์ยังหลายกว่าช่วงที่เป็นกุมารน้อยเด้กุมารน้อยข้าน่ะมีแต่แสงพระอาทิตย์บ่ไปตามช่วงตอนกลางวันซื่อๆต้นไม้อื่นไปเบิดแล้วยังแต่ต้นหว้าต้นหว้าก็บ่ไปไสอันนี้ยิ่งกว่านั้นจึงพาบริวารกราบเมื่อหัวหน้ากราบแล้วเนี่ยพวกเสนาบาทผู้อาวุโสทั้งหลาย อายุหลายทั้งหลายเจ็ดสิบปีแปดสิบปีเก้าสิบปีสิกราบนำบ่
กราบน
กราบน้ำเท่านั้นแหละโบเมื่อกราบนั่นแหละพระศาสดาก็เลยแสดงธรรมว่าตาม ได้แสดงธรรมเทศนา
ำได้แสดงธรรมเทศนา
ตัดชาดกเรื่อง
ตัดชาดกเรื่อง
พระเวสสันดร
พระเวสสันดร
เรื่อง
เรื่อง
ฝนตกสีแดง
ฝนตกสีแดง
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
ฝนโบกขรพรรษ
ฝนโบกกระพัด
สีแดงนี้
สีแดงนี้
ไม่เพียงมี
ไม่เพียงมี
เพียงแค่ครั้งนี้
เพียงแค่ครั้งนี้
ครั้งก่อนๆนั้น
ครั้งก่อนก่อนนั้น
ก็ได้เกิดอัศจรรย์
ก็ได้เกิดอัศจรรย์
ฝนตกสีแดง
ฝนตกสีแดง
มีมาแล้ว
มีมาแล้ว
เออเมื่อเห็นว่ามันเคยตกมาแล้วสิมีผู้สนใจอยากจะฟังธรรมรสอยากจะฟังธรรมบ่เนี่ยสักดา
อยาก
เอ่ออยากจะฟังการดึงเข้าสู่บทเรียนเทคนิคบรมคุยของโลกเนี่ยซึ่งเฮาพากันเฮอฝรั่งอยู่เนี่ยเขาจะว่าเอิ้นว่าหยังทราบบ่สักดาเอาว่าตามเขาเรียกว่า
เขาเรียกว่า
active learning
Active Learning
อ่าดึงความสนใจ
ดึงความสนใจ
ของลูกศิษย์
ของลูกศิษย์
ในสถานการณ์
ในสถานการณ์
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ที่เขาเพิ่งได้พบ
ที่เขาเพิ่งได้พบ
ได้เจอ
ได้เจอ
และกำลังสนใจ
และกำลังสนใจ
ย้อนสอน
ย้อนสอน
ประกอบ
ประกอบ
ในการสอน
ในการสอน
เออ เขาทาบ่ตัวว่า
เขาทา
ครบเครื่องบ่
ครบเครื่อง
เพิ่นได้ทุกเรื่องเลย หากผู้ฟังเจอกับสิ่งใดเนี่ยเพิ่นก็ได้ทุกเรื่องเลย คิดว่าสถานการณ์แบบนี้พระศาสดาจะสามารถสื่อสารนำสอนได้บ่ ได้บ่สักดา
สื่อสารได้บ่
ได้แล้วเสี่ยวประเภทใดเพิ่นได้เบิดทุกรูปแบบเป็นหยังข้อข้อบ่เพิ่นได้ละดอกเอามาตามเป็นเพราะ
เป็นเพราะ
พระศาสดา
พระศาสดา
ท่านมีญาณวิเศษ
ท่านมีญาณวิเศษ
ถ้าใน
ถ้าใน
อนาคตญาณ
อนาคตญาณ
เรียกว่า
เรียกว่า
อนาคตังสญาณ
อนาคตังสญาณ
ญาณในปัจจุบัน
ญาณในปัจจุบัน
รู้วาระจิตของลูกศิษย์ผู้ฟัง
รู้วาระจิตของผู้ผู้ฟัง
เรียกว่า
เรียกว่า
จตุปัตตญาณ
จตุปาตญาณ
ญาณในอดีต
ญาณในอดีต
ทั้งของพระองค์เอง
ทั้งของพระองค์เอง
และของผู้อื่น
และของผู้อื่น
เป็นล้านล้าน
เป็นล้านล้าน
ชาติ
ชาติ
เรียกว่าญาณ
เรียกว่าญาณ
อะไร
อะไร
เออเอาสักดาจะสิแม่นบ่เดี๋ยวบ่จะพาได้ปามลงคลองลงแม่น้ำโขงบ่
บุพเพนิวาสานุสติญาณ
อ่าสาธุให้สักดาแน่
สาธุ
จังสีเนี่ยแม้จังสีเนี่ยแม้พระศาสดาได้ตรัสเรื่องพระเวสสันดรชาดก ขออภัยอีกบ่เราตั้งแต่ต้นเอาไปสู่ฝนสีแดงเลยตัวจำเหตุการณ์ได้ว่าฝนสีแดงเนี่ยตกอยู่ไสตกอยู่เขาหยางเขาหยางอาวันหนึ่งภูเขาควาย
ภูเขาควาย
สอง
สอง
ภูเขาดงคัสลิ
ภูเขาดงคัสลิ
สาม
สาม
ภูเขาคิสกุฏ
ภูเขาคิสกูฏ
สี่
สี่
ภูเขาวงกต
ภูเขาวงกต
ข้อใดถูกต้อง
ข้อใดถูกต้อง
อ่าเน้นปามบอกก่อนข้อใด
ขอสองครับ
เขาใด
ดงคัสลิครับ
เขาดงคัสลิ
ครับ
เออมันจะเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบสักดาบริเวณใกล้ภูเขาใด
เขาวงกตปะครับ
มันจะเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
บ่จงไม่หงายเงือบแม่น้ำโขงเนี่ยหวะ <laughs> อ่าเอาว่าตามภูเขา
ภูเขา
ที่ศักดาพูด
ที่ศักดาพูด
ถูกต้องแล้
ถูกต้องแล้ว
ว ภูเขายังมาศักดา
ภูเขาวงกต
เออเอาบัดนี้อยู่ภายใต้เขตอิทธิพลของเมืองใดในเรื่องพระเวสสันดรชาดกมีการเกี่ยวข้องกันอยู่สามเมืองเมืองเอ่อเชตุดรหนึ่งเมืองกลิงกลาดสามเมืองเจตราชเมืองใดปามลูก
เมืองที่สองครับ
เมืองที่สองเมืองกลิงกลาดเนี่ยบ่
ครับผม
อาซักดาเมืองใด
เมืองที่หนึ่ง
เมืองที่หนึ่ง เมืองเขตุดรเนี่ยบอก
ครับผม
เอ่อว่าแต่เมืองที่ถูกต้อง
เมืองที่ถูกต้อง
ที่พระเวสสันดร
ที่พระเวสสันดร
ได้ไปบำเพ็ญพจน์
ได้ไปบำเพ็ญพจน์
อยู่ใกล้บริเวณภูเขา
อยู่ใกล้บริเวณภูเขา
วงกต
วงกต
ซึ่งอยู่ภายใต้อิทธิพล
ซึ่งอยู่ใต้ใต้อิทธิพล
ของเมือง
ของเมือง
เจตรา
เจตรา
เดี๋ยวจดได้ไหมพอถึงเจ้าค่อนเลย นี่ เป็นที่เกิดขึ้นของฝนโบกกลพัดสีแดงอ้าวเริ่มเลยเริ่มเลย หลังจากกันหาชาเล่กลับไปอยู่บ้านกลับไปอยู่เมืองสิขึ้นฮอด สมเด็จพ่อสมเด็จแม่บ่
คิดฮอดครับ
กันหาชาเล่สมเด็จพ่อสมเด็จแม่ อยู่ไส อยู่ป่าเขาวงกตกันหาชาเล่กับ เจ้าตาพระเจ้าสัญชัยแล้วก็พระนางบุษดีก็ขึ้นฮอดลูกคือการจัดทัพมาเลยโดยเฉพาะได้สร้างขึ้นมา สร้างอย่างขึ้นมาที่ทำให้พระเวสสันดรได้ถือชาวบ้านเนรเทศจากเมือง เชตดรไปอยู่เขาวงกต เพราะพระองค์ได้หายสร้าง แก่ ชาวบ้าน ไปอยู่กับเมืองใดเอาลงมาแล้วลูก เออ เอาว่าตามเพราะให้ช้าง
เพราะให้ช้าง
ปัจจัยนาเคน
ปัจจัยนาเคน
ช้างเผือกมงคล
ช้างเผือกมงคล
ให้แก่เมือง
ให้แก่เมือง
กระริงกระราช
กะลิงกะลา
จึงทำให้ชาวบ้าน
จึงทำให้ชาวบ้าน
ชาวเมือง
ชาวเมือง
เชตุดรโกรธเอา
เชตุดรโกรธเอา
ไล่พระองค์หนี
ไล่พระองค์หนี
ให้ไปอยู่ที่อื่น
ให้ไปอยู่ที่อื่น
บัดนี้พ่อป่านเมืองอุดมสมบูรณ์ฝนฟ้าตกฤดูกาลแล้ว ของเมือง เกต กะลิงกะลาดเนี่ยเขาก็เลยเอาสร้างมาคืนพอทราบข่าวว่าพระเวสสันดร ท่านสร้างมาให้ชาวบ้านเขาก็จะสงเคราะห์ เอาขึ้นให้เพื่อนสา กะ ชี้สร้างตอนนั้นล่ะจะไปรับพระองค์เสด็จกลับสู่เมืองมาตุภูมิเมืองมาตุภูมิของพระเวสสันดรคือเมืองอย่างไรปาม เมืองอย่าง
เมืองเกตลาดครับ
นั่นแหละพระลงแม่น้ำโขงอีกแล้ว <laughs> ไป บ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเกิดเมืองนอน
ของพระเวสสันดร
ของพระเวสสันดร
อยู่ที่เมือง
อยู่ที่เมือง
เชตุดร
เชตุดร
มาเลยชาวบ้านก็อยากมานั่นนั่นแหละสำนึกผิดว่าเจ้าของ มีสาเหตุทำให้พระเวสสันดรเป็นตะมอนบ่ได้เขาป่าเขาดงแลเป็นตะมอนบ่
ครับผม
นานเขาป่าเขาดง เมื่อเขาไปในบริเวณท่านั้นล่ะผู้ที่ได้ฟ้าวแล่นด้วยความชำนาญ ไปก่อนหมู่ไปหาพระเวสสันดรกับพระนาง มัตสี ว่าจังไดล่ะฮะสักดาว่าจังไดล่ะป้าผู้ใด เป็นเจ้าถิ่นรู้ที่เป็นอย่างดีมาตั้งกันเป็นหมื่นๆเนี่ย แล่นไปหาพระเวสสันดรกับพระนางมัตสีก่อนเลยเอาปามสักดาได้บ่ ว่าตามผู้ที่
ผู้ที่
วิ่งเข้าไปหา
วิ่งเข้าไปหา
พระเวสสันดร
พระเวสสันดร
พระนางมัตสี
พระนางมัตสี
เพราะชำนาญทาง
เพราะชำนาญทาง
อยู่มานาน
อยู่มานาน
ได้แก่
ได้แก่
กันหาและชาตรี
กันหาและชาลี
เออเจ้าทินเจ้าทินเดแต่ว่านั่นเป็นส่วนชำนาญแต่ว่าแรง อย่างแรงกาแรงคิดฮอดคิดถึงคิดฮอดคิดถึงผู้ใดล่ะปาม กันหาจะเรียกคิดฮอดคิดถึงผู้ใดตัวที่เข้าใจบ่
บ่ทราบครับ
เอาบ่ทราบเอาสักดาแล้วบ่ดอก
พอเสด็จแม่
เออจังซี่แน่แม่จากกันไปตั้งหลายเดือนจะเพิ่งขึ้นฮอดในสันหวาแม่บ่สักดา
ครับผม
ลูก ยังแก้วตาแก้วใจ แม่ก็คือกันแม่ก็ ต้องการ ยังอยากยังจากลูก แม่ก็ต้องการอ้อมกอดจากโลกต่างฝ่ายต่างคิดฮอดคิดถึงกันน่ะเป็นนาทุกข์นาทรมานบ่ตัวว่า
น่าทุกข์น่าทรมาน
อ่าโดยถูกชูชกเอาไปก็บ่ฮู้ว่าจะเอาไปไส แต่ชูชกมันสิขอไปบ่ได้เอาสิไปอยู่เมือง อันเขตตุดรเนี่ยสิเอาไปอยู่ไสลูก ว่าตามชูชก
ชูชก
ขอกันหาชาลี
ขอกันหาชาลี
ไปเอาไปเป็น
เอาไปเป็น
คนรับใช้
คนรับใช้
ให้กับภรรยาสวย
ให้กับภรรยาสวย
นามว่า
นามว่า
นางอมิตตา
นางอมิตตา
ภารกิจของชูชกเนี่ยสำเร็จบ่
สำเร็จครับ
สำเร็จครึ่งหนึ่ง ได้ไปอยู่เฒ่าชูชกแต่ว่าได้เอากุมารน้อยไปให้เมียแล้วบ่
บ่ครับ
ไปยังบ่ได้สำเร็จ เพราะหยัง
บ่ทราบครับ
บ่ทราบ อาตามที่ไม่สำเร็จ
ที่ไม่สำเร็จ
เพราะมาเสียชีวิตก่อน
เพราะมาเสียชีวิตก่อน
ที่เมือง
ที่เมือง
เชตุดร
เชตุดร
แคว้นสีพีเมืองหลวงนี่เด้เสียชีวิตเสียชีวิตย้อนหยังล่ะหา ปาจารเพราะ
เพราะ
หลง
หลง
ในกามคุณห้า
ในกามคุณห้า
มี
มี
รูปอ้ออ้อ
รูปอ้ออ้อ
เสียงเพราะเพราะ
เสียงเพราะเพราะ
อาหารอร่อยอร่อย
อาหารอร่อยอร่อย
ครบเครื่อง
ครบเครื่อง
ชูชก
ชูชก
ตั้งแต่เกิดมา
ตั้งแต่เกิดมา
เป็นคนขอทาน
เป็นคนขอทาน
ไม่เคยกินอาหารที่ดีๆมาก่อน
ไม่เคยกินอาหารที่ดีๆมาก่อน
พอพระเจ้ากรุงสัญชัย
พอพระเจ้ากรุงสัญชัย
จัดอาหารให้เต็ม
จัดอาหารให้เต็ม
กินเต็มที่
กินเต็มที่
แล้วยังมี
แล้วยังมี
สาวอ้ออ้อ
สาวอ้ออ้อ
มาร้องเพลง
มาร้องเพลง
มาป้อนอาหาร
มาป้อนอาหาร
เออแต่ว่าแบบนี้จะกินเต็มที่บ่เนี่ยสักดา
กินเต็มที่
กินบ่เศร้าแล้วออกลีลาเฒ่าหัวงูบ่
ครับ
ตั้งเธอเธอก็นั่งเธอก็ล่ำกินแล้วกินอีกล่ำแล้วล่ำอีกบ่เศร้าจักเทื่อยัดเข้าไปในพุงเราบ่เศร้าเทื่อแต่ว่ามันสิเป็นจังไดพุงเราน่ะ
ท้องพุงแตก
อาหารสิย่อยบ่
บ่ย่อย
มันก็บ่ย่อยเท่านั้นล่ะท้องแตกปุ๊ตายเลยเอาว่าละสักดาแบบนี้
บ่เอาครับ
เอ่อโพธเมมัตตัญจุตุงเอาว่าตามแปลว่า
แปลว่า
กินมาก
กินมาก
พุงตึง
พุงตึง
ท้องแตกตาย
ท้องแตกตาย
เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
กินอาหาร
กินอาหาร
ต้องไปเป็นลักษณะ
ต้องไปเป็นลักษณะ
โพธเม
โพธเม
มัตตัญญุตา
มัตตัญญุตา
รู้จักพอประมาณ
รู้จักพอประมาณ
ในการกินอาหาร
ในการกินอาหาร
เออพอได้สักพักแล้วก็อยู่สักระยะหนึ่งกับพาพ่อแม่ไปรับพระเวสสันดรกันเดินทางมาทันทีเลยเอาตอนนั้นลงเนาะเอาตัวล่องผู้ใดแล่นเข้าไปหาเสด็จพ่อเสด็จแม่ก่อนผู้ใด
กันหาชาลี
อ่าองค์ชายน้อยองค์หญิงน้อยแล่นเกิดฮอดสมเด็จพ่อสมเด็จแม่แล่นตามภาษาเด็กน้อยเด้จีน้อยก็เรื่องธรรมดาเกิดฮอดพ่อเกิดฮอดแม่แม่บ่หลด
ครับผม
แม่บ่สักดาว
แม่นครับ
ถ้าจากพ่อจากแม่เนี่ยตัวว่าเป็นแต่ทรมานของลูกบ่
ทรมาน
ทรมานบ่ปาม
ทรมาน
อ่าแม่ก็เคลื่อนบ่
ครับผม
แม่ก็เคยนอนน้ำลูกอยู่ตลอดเวลาอยู่น้ำปานน้ำดงก็ขึ้นฮอดลูกน้ำแก้วตาแก้วใจเท่านั้นแหล้วเมื่อรู้ว่าลูกมาหาท่านน่ะพระนางมัทรีก็ออกจากกระท่อมน้อยมาต้อนรับสามกษัตริย์แม่แล้วก็กันหาชาลีได้พ่อกันก็กอดกันเต็มที่เลยสัมผัสกอดไออุ่นรักยังมีความสุขที่ได้บ่ได้พบบ่ได้เจอกันมาตั้งหลายวันบางไหนกอดไปกอดมาสิไห้บ่บัดนี้
ไห้ครับ
ไปยังค่อยไห้ลูก
เพราะว่าคิดฮอด
คิดฮอดฮู้ได้ยังไงว่ากอดแล้วคิดฮอดไห้
บ่ทราบครับ
ไห้แล้วไห้ไปไห้มาเนี่ยสิหยุดยังไงบ่บัดนี้
บ่ง่ายครับ
ฮะ
บ่ง่าย
บ่หยุดแล้วภาพนี่ผู้ใดยืนกำลังยืนเบิ่งอยู่ผู้ใดออกออกมาเบิ่งนำ เอาว่าตามผู้ที่ยืนดูด้วย
ผู้ที่ยืนดูด้วย
ได้แก่
ได้แก่
พระเวสสันดรเอง
พระเวสสันดรเอง
ที่ออกจากกระท่อมเช่นเดียวกัน
ที่ออกจากกระท่อมเช่นเดียวกัน
รวมทั้ง
รวมทั้ง
สมเด็จตาสมเด็จยาย
สมเด็จตาสมเด็จยาย
พระเจ้ากรุงสนชัย
พระเจ้ากรุงสัญชัย
พระนางบุษดี
พระนางบุษดี
พร้อมเหล่าเสนาอมาตย์
พร้อมเหล่าเสนาอมาตย์
ชาวบ้านชาวเมือง
ชาวบ้านชาวเมือง
ก็อยู่ในเหตุการณ์
ก็อยู่ในเหตุการณ์
ต่างซาบซึ้ง
ต่างซาบซึ้ง
ดีใจด้วย
ดีใจด้วย
ที่ลูกและแม่
ที่ลูกและแม่
ที่พัดพากจากกันไปหลายเดือน
ที่พัดพรากจากกันไปหลายเดือน
ได้มาพบได้มาเจอ
ได้มาพบได้มาเจอ
ร้องไห้
ร้องไห้
สักพัก
สักพัก
ก็สิ้นลมทั้งสาม
ก็สิ้นลมทั้งสาม
พระเจ้ากรุงสัญชัยกับพระนางบุษดีจะตกใจวะเนี่ย
ตกใจ
ฟ้ามาเบิงเท่านั้นแหละมาเบิงผู้ใดปามสักดามาเบิงผู้ใดลง
มาเบิง
มาเบิงกันหาชาเล่ครับ พระนางมัตเซขยาวให้ฟื้นให้ขึ้นสิหายน้ำบ่บ่เนี่ย
หายน้ำ
หายน้ำแล้วหายแล้วจะเป็นได้บ่เนี่ย ไปก็ว่าบ่เนี่ย
ไป
ไปอีกสลบสลายเลยบางแห่งบอกว่าสิ้นชีวิตบางตะไลบอกว่าสลบ บางในปามน่าสงสารบ่
ครับผม
เออพระเวสสันดรแม้ที่มีขันติธรรมอย่างแรงกล้า ขันติสุดๆเถอะไปเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้เพิ่นสิรับไหวบ่งานนี่ พระโพธิสัตว์จะรับไหวบ่ปามสักดาว
รับบ่ไหวครับ
ฮะรับบ่ไหวปามใช่ไหมเขาจะรับไหวบ่
บ่ไหวบ่ครับ
บ่ไหวนั่นเนี่ยหมายความว่าจั่งใด
รับบ่ได้
รับบ่ได้เพียงคำว่ารับบ่ได้รู้ได้จะได้ว่าเพศถนนก็รับบ่ได้คือกันลูก <laughs> เอาอะไรสักดา หนักบ่งานเนี่ย
หนักครับ
เป็นแต่ทุกข์ใจบ่
ทุกข์ใจ
เป็นแต่เจ็บปวดรวดร้าวบ่
เจ็บปวดครับ
เจ็บปวดในเรื่องหยังเอาว่าตามเจ็บปวด
เจ็บปวด
ที่ลูกน้อยทั้งสอง
ที่ลูกน้อยทั้งสอง
ได้มาเสียชีวิตลง
ได้มาเสียชีวิตลง
ทั้งพระนางมัตสี
ทั้งพระนางมัตสี
ภรรยาอันเป็นที่รัก
ภรรยาอันเป็นที่รัก
ทั้งสมเด็จพ่อ
ทั้งสมเด็จพ่อ
และสมเด็จแม่
และสมเด็จแม่
ก็มาสิ้น
ก็มาสิ้น
ทำให้พระเวสสันดร
ทำให้พระเวสสันดร
แม้นมีบารมีมาก
แม้นมีบารมีมาก
มีขันติมาก
มีขันติมาก
ถึงกับทรงตัวไม่อยู่
ถึงกับทรงตัวไม่อยู่
สุดเช่นเดียวกัน
สุดเช่นเดียวกัน
โอ้ว่าตามกษัตริย์ทั้งหก
กษัตริย์ทั้งหก
สลบสลาย
สลบสลาย
บางตารานบอกว่า
บางตำราบอกว่า
สิ้นทั้งหกพระองค์
สิ้นทั้งหกพระองค์
โอ้วางในหนักมางานเนี่ย
หนักครับผม
ใกล้จะหายแล้วยัง ใกล้หายยังป่าผู้ฟังผู้ชมใกล้จะหายแล้วยัง
ใกล้จะหายแล้วบ่
ใกล้จะหายแล้ว อ้าว ปรากฏว่ามหาชนทั้งหลาย สิรับได้บ่มาในโลก มหาชนเสนาอามาตย์ชาวบ้านที่เขาตามไปได้เป็น เป็น หมื่นหมื่นแสนแสนเขาจะรับได้บ่
รับบ่ได้บ่ครับ
เป็นยังไงรับบ่ได้เอามาตามเป็นเพราะ
เป็นเพราะ
ทั้งหกกษัตริย์
ทั้งหกกษัตริย์
ล้วนแล้ว
ล้วนแล้ว
เป็นแก้วตาแก้วใจ
เป็นแก้วตาแก้วใจ
ของมหาชน
ของมหาชน
ดังคำกล่าวที่ว่า
ดังคำกล่าวที่ว่า
พระราชา
พระราชา
ราษฎร
ราษฎร
รักยิ่งกว่าชีวิต
รักยิ่งกว่าชีวิต
พร้อมที่
พร้อมที่
จะตายแทนพระองค์ได้
จะตายแทนพระองค์ได้
ดังนั้น
ดังนั้น
จึงไม่แปลกอะไร
จึงไม่แปลกอะไร
มหาชนทั้งหลาย
มหาชนทั้งหลาย
เสนามาตย์
เสนาอามาตย์
เหล่าข้าทาสบริวาร
เหล่าข้าทาสบริวาร
จึงรับในเหตุการณ์นี้ไม่ได้
จึงรับในเหตุการณ์นี้ไม่ได้
ต่างก็
ต่างก็
สลบสลาย
สลบสลาย
บางตำนาน
บางตำรา
บอกว่า
บอกว่า
สิ้นชีวิต
สิ้นชีวิต
เช่นเดียวกัน
เช่นเดียวกัน
ณดินแดน
ณดินแดน
บริเวณเขาวงกต
บริเวณเขาวงกต
จึงเกิดเป็นอัศจรรย์
จึงเกิดเป็นอัศจรรย์
ฝนตกลงมา
ฝนตกลงมา
สีแดง
สีแดง
เออนี่เด้อเด้อเด้อ ทางได้เข้ากันเป๊ะบ่บัดนี้
เข้ากันเป๊ะเลย
คุณสมบัติของสีแดงคือจังไดทราบบ่ลูก ว่าตามคุณสมบัติของสีแดง
คุณสมบัติของสีแดง
อยากเปียกก็เปียก
อยากเปียกก็เปียก
ไม่อยากเปียกก็เปียก
ไม่อยากเปียกก็เปียก
ตกลงมา
ตกลงมา
ใส่ ร่างกาย
ใส่ร่างกาย
ของหกกษัตริย์
ของหกกษัตริย์
และเหล่ามหาชนทั้งหลาย
และเหล่ามหาชนทั้งหลาย
ต่างได้ฟื้นชีพคืนมา
ต่างได้ฟื้นชีพคืนมา
เหตุการณ์นี้
เหตุการณ์นี้
พระศาสดา
พระศาสดา
แสดง
แสดง
ให้กับใครฟัง
ให้กับใครฟัง
เอาตามต่างๆพระศาสดาแสดงให้ผู้ใดฟังสูตรนี้หรอก สูตรเรื่องพระเวสสันดรเนี่ย
ให้สมเด็จพ่อครับ
อ่าสาธุแน่
สาธุ
สมเด็จพ่ออยู่เมืองไหน เอาสิแม่นบ่
เมืองกบิลพัส
เออจังสิเนี่ยแม่ พระศาสดาตรัสเรื่องนี้ณเมืองกบิลพัส เสด็จมาตุภูมิเห็นบ่เรื่องพระเวสสันดรเนี่ยพระดรอ่ะสรุปสรุปเมื่อนี้ได้ขอชิดหยังละป้าม ได้บ่ เอาว่าตาม คนใดก็ตาม
คนใดก็ตาม
เมื่อรู้ว่าหลงทาง
เมื่อรู้ว่าหลงทาง
เมื่อรู้ว่าผิดพลาด
เมื่อรู้ว่าผิดพลาด
ตั้งใจใหม่
ตั้งใจใหม่
ก็ยังไม่สายจนเกินไป
ก็ยังไม่สายจนเกินไป
ที่จะได้พบ
ที่จะได้พบ
ได้เจอ
ได้เจอ
กับสิ่งที่ดีๆบัวแดงบัวขาว
กับสิ่งที่ดี บัวแดงบัวขาว
แม้นเกิดขึ้นจากโคลนตม
แม้เกิดขึ้นจากโคลนตม
แต่เมื่อบาน
แต่เมื่อบาน
คราวใด
คราวใด
ก็ทำให้
ก็ทำให้
โลกสดสวย
โลกสดสวย
ชื่นอกชื่นใจ
ชื่นอกชื่นใจ
คนเราก็เช่นเดียวกัน
คนเราก็เช่นเดียวกัน
เกิดมา
เกิดมา
บุญวาสนา
บุญวาสนา
บารมี
บารมี
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
เมื่อเกิดมาแล้ว
เมื่อเกิดมาแล้ว
ก็รู้จักสร้างบารมี
ก็รู้จักสร้างบารมี
มีการให้ทาน
มีการให้ทาน
รักษาศีล
รักษาศีล
เจริญภาวนา
เจริญภาวนา
เป็นต้น
เป็นต้น
เออวันนี้สมควรจบแล้วนะเนาะ
ครับ
ขอขอบคุณขอบใจผู้ฟังผู้ชมทั้งบ้านอาผลร่วมมือเบาความกันลก รัตนัตยานุภาเวนะด้วยอำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ พระบรมสารีริกธาตุหลวงพ่อดำเป็นต้นคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ จงปกป้องคุ้มครองผู้ฟังผู้ชมรายการเสียงธรรมทุกท่านขอให้มีความสุข เจริญในยศเจริญในราบณชาริติคิตตังเมคิตตังเมขอให้ประสบชัยชนะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่แข็งแรงแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนปรารถนาสิ่งอันใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอจงพลันสำเร็จขอจงพลันสำเร็จทุกประการทุกท่านด้วยเถิดมณีหมดเวลาแล้วขอเจริญพรสบายดี
สาธุ